อีกหนึ่งสาวนะคะฮาน่าลีวิสนะคะบอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้เปลี่ยนลุคใหม่ค่ะโอ้โหเป็นสาวนะคะที่แซ่บมากเปลี่ยนลุคเป็นสาวผมแดง
ค่ะ อ่า ค่ะ
บอกว่าอุ้ยทำไมถึงกล้าเขาก็บอกว่าแหมช่วงนี้ใกล้ซัมเมอร์แล้วพอดีละครปิดกล้องมันจะมีช่วงระยะเวลาเพราะว่าดาราส่วนใหญ่อะพอเวลาละครปิดกล้องพร้อมกันหรือว่าช่วงว่างเว้นน่ะอยากจะทำอะไรใหม่ๆเปลี่ยนลุคตัวเองน้องก็เลยจัดเลยค่ะบอกได้เลยนะคะละครสองเรื่องตอนนี้นะคะเล่มายุราทางช่องเจ็ดสีแล้วก็อีกเรื่องค่ะทุกอนูฤทัยค่ะเขาบอกว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
character จะแต่งแตกต่างกันทุกอนูฤทัยเนี่ยจะเป็นแบบว่าย้อน period ไป สองพันห้าร้อยค่ะจะมีปะทะกันนะคะกับแอนนานะคะเขาบอกว่าบทเยอะมากปะทะกันรุนแรงใช้อารมณ์แบบว่าแต่แอนนานี่เขาแบบว่า
โอ้โห
control อารมณ์ได้
อ่า
อ่ารวมถึงนะคะธุรกิจสบู่เขาบอกว่าการไปเรียนปริญญาโทเนี่ยมันช่วยเสริมเสริมธุรกิจยังไงนะคะแล้วตอนเรียนด้วยทำงานด้วยมันหนักขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังน้องฮาน่าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นลุคใหม่ แล้วก็คิดว่า <laughs> หลายๆคนน่าจะตะลึงอยู่แบบว่า อุ๊ย มาสีนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ก็คือละครปิดพร้อมกันสองเรื่อง เราก็เลยแบบว่า อุ๊ย เดี๋ยวอาจจะเผื่อมีเวลาน้อย เราก็เลยแบบรีบทำก่อนเลย ก่อนที่จะแบบว่าได้ได้เรื่องใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมันเข้าช่วงหน้าร้อนพอดีอะไรเงี้ย ช่วงซัมเมอร์เราก็เลยเออ ก็สีเนี้ยแหละ เพราะว่าสีอื่น สีแบบว่าสีบรอนซ์สีอะไรเงี้ยเราเคยทำมาแล้ว เราสีนี้เรายังไม่เคยทำเราก็เลยแบบว่า สักครั้งหนึ่งนะ ตอนแรกก็แอบกังวลว่า เอ๊ะ มันจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย แต่พอออกมาแล้วเออสวย <laughs> ตอนถ่ายแบบอุ๊ยอยากทำอันนี้แต่ว่ายังทำไม่ได้ต้องรอละครอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะได้ทำอะไรเงี้ย จริงๆอะมีไว้เยอะเลย <laughs> คิดไว้แบบในหัวเยอะเลยแบบ เอ๊ะเดี๋ยวผมผมทรงนี้ดีไหมนั่นอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีสองเรื่องค่ะ มีเล่ห์มายุราแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทุกอณูฤทัยค่ะ ก็จะแบบว่าคน คนละแนวเลย คนละคนละ character เลย ก็ เอ่อเรื่องทุกอณูเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่า period หน่อยๆอย่างเงี้ย period แบบประมาณ สองพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบว่า feel แบบเหมือนประหลัดก็จะมีความบู๊ด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เป็นเกี่ยวกับในวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องนี้ก็จะมีความแบบ เปรี้ยวเฉี่ยว แล้วก็มีความแบบเชื่อเฉือน ใช่ค่ะ ก็ ตัวเราอะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเราเป็นคนแรงเยอะ <laughs> เราเป็นคนแรงเยอะ เราก็จะเป็นห่วงน้องเวลาที่แบบว่า เวลาเราเราเล่นแบบ ไต่อารมณ์ขึ้นไปสูงอะไรเงี้ย เราก็จะกลัวแบบอุ๊ยเราเผลอไปจับน้องแรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบน้องเป็นคนตัวบางมาก จับจับนิดเดียวก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าแอบกังวล แต่ว่าแต่น้องคือเก่งมาก คือเขา control อารมณ์ตัวเองได้ดีมาก ก็หนักหนักหน่วงค่ะ <laughs> เพราะ เพราะละครก็ตอนตอนที่ก่อนหน้านี้ก็คือละครก็ใกล้จะปิดแล้วเร่งด้วยทั้งสองเรื่องเลย ไหนจะเรียนอีกเสาร์อาทิตย์คือแบบโอ๊ยหัวหมุนเลยแบบ คือไม่มีเวลามานั่งทำวิจัยนั่งทำโปรเจกต์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบจะเครียดนิดนึง แล้วก็พยายามแบบคุยกับครูแบบคุยกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียนเอ่อเกี่ยวกับเอ่ Social Media Technology ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าทางด้านโซเชียลมีเดียแบบปัจจุบันว่าแบบอะไรยังไงบ้าง ก็มันพอดีไปเจอสาขาที่ที่มันเหมาะกันในยุคนี้ด้วย แล้วมันมันแบบมันมีมาสักพักนึงแล้วเราก็เลยว่าเอ้ยด้วยด้วยความที่โลกสมัยเนี้ยมันมันไปเร็ว แล้วแบบเกี่ยวกับโลกออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยไปเรียนไปเรียนหาความรู้เพิ่มเติมดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็จะเอาไปต่อยอดอ่าในธุรกิจของเราต่อไป ก็ใกล้แล้วค่ะ คือประมาณอีกสามเดือนสุดท้าย คือแบบเราเร่งคือตัวฮาน่าเนี่ยอยากให้จบให้ได้ภายในหนึ่งปี ก็คือเนี่ยตอนนี้ต้องจบให้ได้อะไรเงี้ยก็ก็เร่งทำโปรเจกต์กันอยู่อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะคือมันเอาไปต่อยอดได้เลย สิ่งระหว่างที่เรียนเนี่ยเราเราก็เอาไปเอาไปใช้ด้วยก็ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก่อนหน้านี้เราเราหยุดไปสักพักหนึ่งใช่ไหมคะช่วงถ่ายละคร แล้วตอนนี้เราก็เลยจะเริ่มกลับมาทำใหม่ เริ่มแบบปรับใหม่อะไรใหม่แบบทำให้ธุรกิจมันมันดูโตขึ้น แล้วก็อาจจะแบบว่าขยายมากขึ้นใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราเราทำคนเดียวเราไม่มีทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ยังไม่ได้รู้เรื่องเอ่อด้านการตลาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเรียนมาปุ๊บเราเริ่มละเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยมันต้องมัน step มันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็มีทีมแล้วตอนนี้เรามีทีมเราเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยสนุกค่ะแต่ก็เหนื่อยด้วยแต่ว่าแต่แต่มันรู้สึกว่าแบบเออมัน happy ในการที่เราได้ทำแล้วเราอยู่ในในวงการบันเทิงอยู่อะไรเงี้ยมันมันก็แบบเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันเอามาช่วยเราได้
นี่
นี่นะคะ จากราชินีละครบู๊
ถูก
ตอนนี้มารับบทบาทหลากหลายมากนะคะ แล้วที่สำคัญผมแดงแรงฤทธิ์ด้วย
ใช่สวยค่ะ
โอ้
ต้อนรับสงกรานต์ไงคะคุณช่วงนี้แบบว่า
ใช่ปังไปเลย
ปังๆกันไป